แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อัปเดตล่าสุดนะวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ อัปเดตจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ได้แจ้งอัปเดตแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทคาดต้นปีหน้า กฤษฎีกาตอบกลับมั่นใจรัฐเดินหน้าโครงการได้ตามกำหนด โดยจะเริ่มใช้จ่ายในพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งจะช่วยหนุน จี ดี พี ในช่วง สี่ ปีโตเฉลี่ยที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะโดยล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยนะคะว่ากระทรวงการคลังได้ส่งหนังสือถามความเห็นเรื่องการออกพระราชบัญญัติหรือพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทสำหรับดำเนินโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ให้คณะกรรมการกฤษฎีกาตีความแล้วตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งตนก็ได้มีการสอบถามความคืบหน้าจากเลขาธิการกฤษฎีกาโดยท่านระบุว่าขณะนี้อยู่ในชั้นคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ สิบสอง โดยใช้ระยะเวลาในการประชุมอย่างน้อย สอง ครั้ง ทั้งนี้คาดว่าจะใช้ระยะเวลา สอง สัปดาห์ และกระทรวงการคลังจะได้รับคำตอบกลับมาในช่วงต้นปี หกเจ็ด เชื่อว่ารัฐบาลจะดำเนินนโยบายเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตได้อย่างแน่นอน และยืนยันว่า จะสามารถเริ่มใช้จ่ายได้ในเดือนพฤษภาคม หกเจ็ด ตามกำหนดการเดิมนะคะคำถามที่เราถามไปก็คือชอบด้วยกฎหมายหรือไม่และดำเนินการได้หรือไม่ หากชอบเราก็จะดำเนินการในเรื่องพรบกู้เงิน ซึ่งใช้ระยะเวลาไม่นาน จะเป็นการยกร่างสั้นๆ แล้วจะส่งพรบกู้เงินไปตรวจที่กฤษฎีกาและจะทำองค์ประกอบอื่นๆให้ครบถ้วน เพื่อนำเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.และเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาให้เร็วที่สุดนะคะส่วนได้มีการสอบถามกฤษฎีกาถึงการตีความว่าเศรษฐกิจวิกฤตหรือไม่วิกฤตนั้น นายจุลพันธ์ได้แจ้งว่ากระทรวงการคลังไม่ได้สอบถามคณะกรรมการกฤษฎีกา แต่เป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลัง และส่วนงานที่เกี่ยวข้องจะต้องวิเคราะห์สถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาตัดสินใจนะคะ ขณะนี้ทุกคนเห็นตรงกันว่าเศรษฐกิจประเทศไม่ดีดังนั้น การกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศจึงจำเป็นส่วนประเด็นข้อกังวลเรื่องหนี้สาธารณะ ผมไม่อยากให้กังวลเพราะหากเศรษฐกิจขยายตัวเพิ่มขึ้น สัดส่วนหนี้สาธารณะก็ต้องจะลดลงด้วย ซึ่งปัจจุบันหนี้สาธารณะอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และเมื่อรัฐบาลดำเนินนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตจะช่วยดัน จี ดี พี ในช่วง สี่ ปี ก็คือปี หกเจ็ด ถึง เจ็ดสิบ เติบโตเฉลี่ยที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และคาดว่าระดับหนี้สาธารณะจะอยู่ที่ หก หกสิบเปอร์เซ็นต์ คืบหน้าแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท จุลพันธ์มั่นใจ โครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านฉลุยแน่นอน และจะเริ่มใช้ในพฤษภาคม หกเจ็ด ตามกำหนดการเดิมนะคะ อัปเดต ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก